No one's home.
ทำไมผมถึงยังไม่เล่นเกม Death Stranding สอง On the Beach สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายสดร้อนๆกันในสัปดาห์นี้กันเลยนะครับ กับ Death Stranding ภาคที่ สอง ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนก็กำลังเล่นตัวเกมนี้กันอย่างเมามัน หรือบางคนก็รอเตรียมกดโค้ดต่างๆ เพื่อที่จะซื้อตัวเกมนี้ในราคาสุดพิเศษ หรือบางคนก็กำลังดูเหล่า caster ต่างๆ ที่กำลัง cast ตัวเกมนี้อย่างเมามันนะครับ และก็กำลังคิดอยู่ในใจอ้าปากค้างอยู่ในใจหรือจะเป็นนอกจอก็ดีนะครับว่าคิดได้ไงเนี่ยฉากแบบนี้นะครับกับทีมงานโคจิมะโปรดักชั่นนะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าผมก็พอที่จะประเมินรู้แหละนะครับว่ามันต้องว้าวอย่างแน่นอน ผมเองยังไม่ดูเหล่า caster ต่างๆเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าหลบ spoil ทุกอย่างนะครับยังผ่านพ้นมาได้จนถึงวันนี้นะครับเรียกว่ายังรอดอยู่ และเพื่อนๆเองก็คงจะได้เห็นตัวคะแนนรีวิวจากสำนักต่างๆนะครับว่ามันค่อนข้างเอกฉันท์ทั้งในแง่เรื่องของตัวคุณภาพของตัวเกม และตัวระบบของตัว gameplay นะครับที่คะแนนออกมาค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ Masterpiece เลยนะครับถึงแม้บางสำนักอาจจะมีเสียงแตกๆไปบ้าง แต่ถ้าดูแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นตัวเกมที่มีคุณภาพอยู่นะครับโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมผมเองยังไม่เล่นตัวเกม Death Stranding ภาคที่สองนะครับบนตัวเครื่องเล่นเกมเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เล่นได้นะครับกับบนตัว PlayStation ห้า ไม่ใช่ว่าไม่มี PlayStation ห้า ใช่ไหมครับ มี มีแน่นอนนะครับ แต่เพื่อนๆก็คงจะรู้คำตอบแล้วว่าทำไมนะครับผมถึงยังไม่เล่นตัวเกม Death Stranding ภาคที่สอง เพราะคำตอบมันอยู่ด้านหลังนี้แล้วนะครับกับตัวเกม Death Stranding ภาคแรกนะครับที่เพื่อนๆคนไหนถ้าดูแบบนี้คงจะรู้แหละนะครับว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเวอร์ชั่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า หรือว่าจะเป็นตัว Xbox Series นะครับเพราะสิ่งที่ผมเก็งเอาไว้หรือว่าประเมินเอาไว้นะครับว่าผมเองจะสัมผัสและก็เล่นตัวเกมนี้อย่างจริงจังบนตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าทางฝั่ง พี ซี อย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไรล่ะนะครับเพราะผมรู้นะครับว่าตัวเกมนี้ศักยภาพของการออกแบบนะครับหรือจะเป็นตัวระบบ gameplay ก็ดีนะครับต้องบอกเลยว่ามันไปได้สุดมากกว่าการเล่นบนตัวประสิทธิภาพเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า หรือว่าตัว Xbox Series ในเวลานั้นนะครับแต่ถ้าย้อนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือ ยี่สิบสอง อะไรก็ดีนะครับผมเองก็ใช้ตัวเกม Death Stranding เนี่ยในการ test ตัว performance ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen จะเรียกว่าบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับลบเข้าถอดเข้าถอดออกนะครับแล้วก็โยกมาอยู่บนตัวทางฝั่ง พี ซี นะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับกับตัวประสิทธิภาพที่ได้เห็นนะครับในแง่เรื่องของตัวความละเอียดของตัวภาพก็ดีนะครับที่มันสูงกว่าแล้วก็ตัว frame rate ที่ได้สูงกว่านะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะสามารถที่จะเอื้อมนะครับเข้าไปถึงกับตัวประสิทธิภาพของตัวเกมในทางฝั่ง พี ซี อย่างตัวเกม Death Stranding ภาคหนึ่งเนี่ยเหมือนกับที่ผมเองได้สัมผัสมาแล้วได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวราคา ของตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เพื่อนๆก็รู้นะครับว่าประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดแวร์มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ยิ่งเทคโนโลยีของการ upscale ตัวภาพนะครับที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มันก็ทำให้ตัวประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอนะครับ อย่างเช่นตัวซีรีส์ล่าสุดนะครับซีรีส์ เก้าพัน ของทาง AMD Radeon นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ผมกำลังเสียบใช้งานอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันสามารถรีดประสิทธิภาพความละเอียดระดับ โฟร์ เค เนี่ย แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยอยู่ยืนพื้นระดับน้องๆ หกสิบ เฟรมเนี่ยได้แบบอย่างสบายๆนะครับ เรียกว่า ราคาหลายๆคนก็คงจะเอื้อมถึงแล้วนะครับ รีดประสิทธิภาพของตัว Resolution ก็ได้แล้วนะครับ กับในตัวปัจจุบันและยังขาดอะไรอีกล่ะ ก็ยังขาดในเรื่องของตัวจอมอนิเตอร์นี่แหละนะครับ ที่มันจะช่วยยกระดับของการเล่นตัวเกมนี้ ให้มีความแตกต่างกับการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างชัดเจนนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆรู้นะครับว่าบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้น มันก็สามารถปรับตัวภาพแบบกว้างพิเศษที่เป็นแบบ wide screen ได้ แต่บนตัวทางฝั่ง พี ซี ถึงแม้ตัวเกมนี้จะไม่ได้รองรับนะครับกับการแสดงผลภาพแบบกว้างพิเศษหรือว่า Super Ultra Wide แต่ก็จะมีอาเหล่า mod ต่างๆนะครับที่ออกมาทำการแก้ไขในเรื่องของตัวมุมมองนะครับให้สามารถที่จะแสดงภาพ รองรับกับตัวหน้าจอมอนิเตอร์ที่เป็นแบบชนิด Super Ultra Wide นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นของตัวแบรนด์ coolermaster นะครับรุ่น จี พี ห้าสิบเจ็ด นะครับความกว้างความใหญ่นั้นอยู่ระดับ ห้าสิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งผมเองก็เคยทำการรีวิวทดสอบไปแล้ว เมื่อทุกอย่างมันมาประกอบกันนะครับฮาร์ดแวร์ถึงนะครับตัวหน้าจอถึงโอ้โห เรียกว่า แตกต่างชัดเจนนะครับอันนี้ผมบอกเนี่ยไม่ได้โม้นะเพื่อนๆกับเกม Death Stranding นะครับและผมก็เชื่อว่าทุกเกือบจะทุกๆเกมแน่นอนนะครับที่จะออกมาหลังจากนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับที่สามารถที่จะจัดชุด system ในทางฝั่ง พี ซี ได้นะครับรับรอง จะเปิดประสบการณ์ในการเล่นเกม ที่สนุกและเร้าใจมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉากต่างๆเนี่ยโอ้โหทีมงาน Kojima Production เนี่ย มันต้องแบบนี้นะครับมันต้องแบบกว้างแบบนี้จริงๆนะครับมันถึงจะแบบ สุดๆนะครับมองด้วยตาเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วนะว่าฉากฉากนี้ที่เพื่อนๆเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า หรือว่า Xbox Series บนขนาดหน้าจอที่เป็นแบบชนิด สิบหกต่อเก้า ในตอนนั้นผมก็เล่น สิบหกต่อเก้า นะมันก็ว้าวมันก็ทึ่งมันก็ขนลุกแล้วนะครับกับกับตอนเปิดตัวแต่ถ้าเพื่อนๆได้ลองสัมผัสกับการแสดงผลแบบชนิด Super Ultra Wide เนี่ย ต้องบอกเลย frame rate ไปถึงความละเอียดไปถึง ความกว้างของหน้าจอไปถึงโอ้โห มัน double double เลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมมีความคิดขึ้นมาต่อเลยนะครับกับตัวภาคสองว่าไม่เป็นไรผมรอได้จะหนึ่งปีสองปีหรือจะสามปีก็ตามนะครับผมหลบ spoil ได้นะครับผมหลบทุกอย่างได้นะครับขนาดภาคแรกเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันไปจบอีท่าไหนนะครับเพราะผมยังหลบ spoil หรือว่าหลบเหล่า caster นะครับ มาได้จนถึงทุกวันนี้ นะครับ อืม และนี่แหละก็เป็นตัวมุมมองนะครับ หรือว่าความรู้สึกของผมที่เอามาแชร์ให้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ว่าทำไมผมยัง ไม่เล่นตัวเกม Death Stranding ภาคที่สอง ในวันนี้นะครับ แต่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 ถ้าหาก PlayStation หก นะครับ จะออกมาในอนาคต แล้วยังไม่ตัวเกมนี้ยังไม่ลองลงในทางฝั่ง พี ซี นะครับ แล้ว PlayStation หก เนี่ยรองรับทุกอย่างเลยนะครับ frame rate ไปถึง โฟร์ เค ไปถึงนะครับ แล้วรองรับกับการแสดงผลตัวหน้าจอมอนิเตอร์ในทางฝั่ง พี ซี ด้วยที่เป็นแบบชนิดกว้างพิเศษ เออ ผมเองอาจจะโยกเล่นตัวเกมนี้บนทางฝั่ง พี ซี เลยอ๋อบนทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเลยนะครับ เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าบนเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้น การ config หรือว่าการ custom ต่างๆนั้น มันไม่ได้วุ่นวายเหมือนกับในทางฝั่ง พี ซี นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกับตัวเกม Death Stranding ภาคที่สอง ในมุมมองแบบฉบับของ aconztv กันประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Sam, you're here.